ครับจะลอง อีเซกิ สามสูบครับผม E สาม ซี ดี โอ้สภาพนางฟ้า อยากได้รุ่นไหนสภาพสวยๆอย่างนี้ สั่งมาเลยครับนี่ ตามนี้เลยแล้วเราจะจัดให้สวยๆไม่ต้องห่วง เรามีหน้าที่จัดเครื่องงามๆสวยๆให้ลูกค้าดีๆ เดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดดูความสวยนะครับ โอ้โหท่อเธอโอ้โห ตัวนี้มันสวยจริงๆ ทางร้านเราจะผ่านน้ำให้ทุกตัวนะ เวลาเราลองเครื่องเราจะผ่านน้ำให้ อ่าน้ำมันเชื้อเพลิงเราก็ไว้บนอย่างเดียวครับ ไม่ได้ใช้ติ๊กใช้อะไรนะ เครื่องดีมันต้องเร่งได้ เอาฟังเสียงเลยไป โอ้โห เอาละครับเร่งเครื่องการเกมที่ดี อ่า โอ้โหใส่เลยขาวรถเลย เอาในขาวนอกเลยเดี๋ยวจริงน้ำมันเครื่องไปเลย เนี่ยดูท่อระบายครับ ไม่มีลมดันเลยนะนี่เดี๋ยวเร่งให้ฟัง ตอนนี้เลยแถวควันไม่มีไหล ลมดันก็ไม่มีครับสุดยอดเร็วๆครับเร็วๆ โอเค เราไปใช้ยาวๆเลยครับ ดับไปเลยนะครับตรงนี้โอ้โหเครื่องสุดยอดจริงครับแรงอัดแรงเหวี่ยงแน่นมากตัวนี้ เอาไว้ต่อดับอย่างเดียวนะครับสวิตช์แจ๋วครับ